สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋า วันนี้จะพามาชม ต้นไม้นะคะทุกคน เครือไม้นะคะทุกคนจ๋า เห็นแฟนบอกว่าเครือไม้แบบนี้ เขาก็จะเอามาทำเบียร์นะคะทุกคน เบียร์ช้างหรือว่าเบียร์ลีโออะไรก็ได้นะคะทุกคนจ๋า เนี่ยนะคะทุกคน ป้านุชไม่ได้เข้าไปใกล้ๆนะคะ เพราะว่าเขามีที่กั้นอยู่นะคะ เข้าไปใกล้ๆไม่ได้เพราะไม่อยากเข้าไปเนาะอ่า เพราะไม่อยากเข้าไป เพราะถ่ายให้เพื่อนดูนะคะเนี่ย จะเป็นใบแบบนี้นะคะ ที่เขาเอาไปสกัดเป็นเบียร์ช้างนะคะทุกคน หรือว่าเบียร์รีโอนะคะ <laughs> ป้านุชก็เพิ่งรู้ครั้งแรกนะคะ ทุกคนจ๋าเห็นแฟนบอกนะคะ <laughs> อินเซ <laughs> นางก็บอกแน่นอนแน่นอนชัวร์ฉันไม่ได้โกหกเธอ เออ คงจะใช่นะคะ ทุกคนเขาเขาไม่เคยโกหกป้านุชเนาะเนี่ยก็จะพามาชมนะคะ นี่นะคะ เอาทำเขาบอกว่าเอาไปสกัด คือว่าเอาไปปั่น แล้วก็เอาไปสกัดใหม่นะคะ ทุกคนก็เป็นเบียร์นะคะ เออป้านุชก็เพิ่งเคยเห็นไงทุกคน ก็เอามาให้เพื่อนๆชมเนาะเออ ไปต่อนะคะ ทุกคนเดี๋ยวป้านุชจะพาลงไปข้างล่างนะคะ โน่น ลงไปข้างล่างเลย ต่อไปชมทะเลนะคะ เนี่ยเดี๋ยวพาไปชมทะเลเนาะ เออบรรยากาศก็สวยงามทุกคนจ๋า อากาศดีดีวันนี้ เออดีมาก เออไม่เหมือนกับไป <laughs> เก็บสะเดาฝรั่งนะคะทุกคนโอ้โห ทั้งหิมะทั้งฝนตกใส่เนาะเออวันนี้อากาศก็ดีดีทุกคนจ๋าเนี่ยอากาศดีมากอืม ก็เลยมาจับวิวให้เพื่อนๆชมนะ อ่าทุกคลิปก็จะชมแบบนี้เลยนะคะทุกคนเพราะว่า ป้านุชก็ไม่ได้ทำงานอะไรเนาะ อืม ก็จะมา ทำวิวให้เพื่อนๆดูนะคะทุกคนจ๋า อ่าอย่าเพิ่งเบื่อป้านุชนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามป้านุชด้วยเด้ออย่าลืมนะคะทุกคน <laughs> เดี๋ยวป้านุชก็จะเดินลงไปข้างล่างนี้เลยจ้ะทุกคนจ๋าเนี่ย อืม นี่ ชาวต่างชาตินี้นะคะทุกคนจ๋าป้านุชจะบอกเลยว่าเขาชอบอะไรที่เป็นเอาธรรมชาติมาก ธรรมชาติจริงๆนะคะ เนี่ย เดี๋ยวลงไปข้างล่างเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวป้านุชจะ เดินไปที่ทะเลนะคะทุกคนจ๋า อืม มันก็จะใสๆหน่อยนะ <laughs> ใสหน่อยนะคะทุกคน <laughs> โอ้ย มันก็จะสไลเดอร์นะคะทุกคนจ๋า เดี๋ยวป้านุชล้มเนาะ เออ ล้มลงไปนี้อยู่ยากเลยนะคะทุกคน เออ <laughs> เอามาพาดกินแน่เลยนะคะทุกคนจ๋า มันจะสูงเนาะ อืม ถึงแล้ว ตรงนี้ก็สถานที่ของเด็กน้อยเล่นนะคะ นี่ อืม สวยไหมคะ เออ สะอาดนะคะทุกคน เป็นอะไรที่สะอาด บ้านเมืองสะอาดนะคะทุกคน คือสวีเดนนี้คือจะสะอาดมากนะคะ อืม เวลากินอะไรหรือว่ามีเอ่อเศษขยะหน่อย เขาก็มีที่เก็บของเขาเนาะ ก็จะเอาไปทิ้งนะคะทุกคน อ่า สะอาดสุดๆอ่ะ ตรงนี้ป้านุชเคยมาเล่นนะคะทุกคนเนี่ย เออ ก็ชิงช้าเด็กน้อยไง เออ คนโตก็เล่นได้นะคะทุกคน เนี่ย มันก็จะไหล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 ไปแบบนี้นะคะ นี่ <laughs> มันก็จะไหลแบบนี้นะคะทุกคน <laughs> เออ เดี๋ยวป้านุชจะถ่ายให้ดูนะคะ ว่าเขาทำยังไงนะคะทุกคนสาธิตเนาะ นี่แฟนป้านุชนะคะ <laughs> สาธิต สาธิต สาธิตคนแก่นะคะทุกคน อ้าว กลับนะคะทุกคน เออ อ่ะให้ดู <laughs> ไทยเอ็ด <laughs> ลูกลายอุ่นแล้ว <laughs> สมะ <laughs> นี่นะคะทุกคนวิธีที่จะเล่นก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เออป้านุชก็เคยเล่นอยู่นะคะทุกคน แต่ว่าอายเด็กๆเนาะ เออ แฟนป้านุชก็ยังเด็กอยู่ไงทุกคนจ้า เออ แค่หกสิบเจ็ดสิบเอง <laughs> จะพาไปดูต่อเลยนะคะทุกคน พากันไปดูต่อเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำตกเล็กๆนะคะทุกคนจ๋า ก็จะเป็นน้ำตกเล็กๆเนาะ อ่า ข้างบนนู้น ก็จะสูงมากนะคะทุกคน เดี๋ยวป้านุชจะพาขึ้นไปดูนะคะ โอเคเข้ามาในแล้วเดี๋ยว เยอะ อ่า เดี๋ยวป้านุชจะพาไปดูข้างบนนะคะทุกคน อันนี้คือข้างล่างนะคะ นี่ เป็นอะไรที่มัน <laughs> ตื่นเต้นกับป้านุชมาก อืม ขึ้นไปเลย ขึ้นไปขึ้นไปนะคะ ค่อยๆไต่นะคะทุกคน มันสูงนะคะ ล้มไม่ได้นะคะ เอามาพาดกินนะคะ ป้านุชอย่าล้มเด้อ <laughs> นี่นะคะทุกคนถึงนี่แล้วนะคะ แต่ป้านุชจะพาไปข้างบนเลย ดูนี่น้องเป็ดอยู่ข้างหน้าด้วย <laughs> แฟนดันตูด <laughs> อันนี้ น้ำก็จะตกลงมาตรงนี้นะคะทุกคนว้าย แฮปพลาสติกลิตเติ้ล
Yeah, I said not simple.
เอ่อ ในในในอินเทอร์เน็ต แฟนก็จะทำงานแล้วนะคะทุกคนเออจะเก็บขยะนะคะทุกคนจ๋าเอาไปทิ้งเนาะ เนี่ย เดี๋ยวป้านุชจะไปถ่ายข้างบนอีกนะคะ เดี๋ยวไปอีกหน่อยนึง
Yeah, you can go more.
อุ้ย ดอกไม้ก็สวยจ้าทุกคน เราก็จะเดินให้ถึงนะคะทุกคนจ๋า ไป ลุยนะคะ เฮ้ย <laughs> เหนื่อยเหมือนกันนะคะทุกคน เออ
You have to go round.
ถึงแล้ว นี่ไง เออ ถึงแล้ว ถึงแล้ว <laughs> นี่นะคะทุกคน น้ำตกที่ลงไปเมื่อกี้นะคะ นี่ นี่เลยนี่เลย ก็จะประมาณนี้นะคะนู่น เออคลิปยาวไปไหมเพื่อนๆ อย่าเพิ่งเบื่อนะคะทุกคนจ๋า <laughs> ป้านุชทำอะไรที่มัน โอ้ยหอบอะทุกคน เออเหนื่อยหน่อยนะ อืม เดี๋ยวป้านุชก็จะจบคลิปสั้นๆนะคะทุกคน เอ่อเดี๋ยวมาใหม่เนาะ ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตาม กดสับตะไคร้กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะเพื่อนๆจ๋า เออ จะได้ดูคลิปของป้านุชใหม่นะคะ <laughs> บ๊ายบาย